เอไอเอส จัดบิ๊กดีลซื้อกิจการทีบอร์ดแบนด์แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ เช้าวันนี้มีข่าวน่าสนใจเกี่ยวกับกรณีที่ทาง เอไอเอส ประกาศเข้าซื้อหุ้นทีบอร์ดแบนด์มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท พร้อมกับเข้าซื้อหน่วยลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท รวมทั้งหมดก็ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะและเตรียมจะยื่นเรื่องขอกสทช.โดยคาดว่ากระบวนการจะแล้วเสร็จในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ทุกคนจับตาไปที่ฝั่งดีลทรูควบรวม ดีแท็ก เพื่อมาแข่งขัน เอ เอส มาวันนี้ฝั่งบอร์ดแบนด์ เอ เอส ก็ไม่อยู่เฉยพร้อมซื้อทีบอร์ดแบนด์ที่น่าจะทำให้เกิด Impact ในกลุ่มอุตสาหกรรมโทรคมนาคมอีกครั้ง เพราะด้วยจำนวนลูกค้าทีบอร์ดแบนด์จะทำให้ เอ เอส ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดบอร์ดแบนด์ที่เป็นคู่แข่งของ True โดยทันทีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของธุรกิจและเทคโนโลยี ต่างต้องเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของตนเอง ในส่วนของภาครัฐเองก็ต้องเร่งแก้ไขกฎเกณฑ์ให้ทันสมัยและเอื้อต่อการปรับตัวของภาคธุรกิจอย่างเท่าทัน รวมถึงการสร้างมาตรการจูงใจให้ธุรกิจลงทุนในเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีและวิถีการดำเนินธุรกิจแบบใหม่ด้วยเช่นกัน